นี่อ่านหรือยังเนี่ย
มันเป็นขึ้นตัวเลขอะ
อ้าวพูดเลยค่ะ
เอาเหรอ สวัสดีครับ
<laughs> พูดภาษาเหนือสิคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ อำเภอหนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงรายนะฮะ
<laughs> ครับว่าไงครับ
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยัง วัดสีขาวนะครับชื่อดังของจังหวัดเชียงราย ผมไม่ต้องเดานะครับว่าชื่อวัดอะไร
เดาค่ะเพราะว่าไม่รู้
ไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ
<laughs> เออ
แต่คิดว่าวันนี้คงจะคนเยอะนิดนึงเพราะวันนี้วันหยุด ตอนนี้ก็อุณหภูมิด้านนอกนะฮะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศา อุณหภูมิด้านในอยู่ ยี่สิบ องศา ยี่สิบสอง องศาเหมือนเหมือนไป ยี่สิบสอง
อืม
เลย เช้านี้อากาศที่เชียงรายค่อนข้างจะเย็นนะฮะอยู่ที่ สิบสอง องศาเนี่ยเป็นกัปตันเครื่องบินด้วยนะ
นี่สจ๊วตหรือเปล่าเนี่ย
เรากำลังมุ่งหน้าไปยังจังหวัดเชียงรายนะครับ อีกระยะเวลา ทางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรนะฮะ เราจะคิดว่าเราจะใช้ในการเดินทางประมาณ สิบห้า นาทีน่าจะถึงจังหวัดตัวเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
อืม ตอนนี้ก็จะมีคนขับรถของของเขาอยู่นี่นะคะ
เราจะ
วันนี้มีโชเฟอร์นะคะ ขับพาไปเที่ยวนะ
นี่ขับรถมาเอง ปกติทุกทริปนะครับ เราจะบริการใช้บริการ ขนส่งมวลชน แต่ทริปนี้ด้วยความที่มันไกลมากมา
อันนี้
ก
เช่าขับ
เราเลยต้องเช่ารถขับครับ เพราะว่าจากสนามบินเชียงรายที่เราเดินทางมาเนี่ยมาบ้านพักที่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 เนี่ยที่เชียงรายนะครับประมาณห้าสิบกว่ากิโล
อืม
เราเลยต้องเช่ารถจริงๆและอีกอย่าง สองสามวันนี้เราไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะอยู่แต่บ้าน ทำธุระ อากาศดีมากรู้สึกแบบเหมือนมาผ่อนคลายไม่ได้ไปเที่ยวไหน
อยู่แต่ที่บ้าน
ใช่อยู่แบบอยู่บ้านนอกมากอ่ะ
บ้านนอก
นี่แหละวันนี้นะครับจะเป็นวันเที่ยววันแรกของเรา
จะไปเที่ยวในตัวเมืองเชียงราย
ใช่เลย
มาอยู่เชียงรายสองคืนสามวันหนาวมาก หนาวแค่ช่วงเช้ากับกลางคืนเนาะ กลางวันก็จะแบบว่า
ใช่
รับแสงแดดกันไป อากาศก็ถือว่าดีเยี่ยมเลย นะเวลานี้ สังเกตจะเห็นว่า คนขับคนนี้ขับรถได้เร็วมาก ขับโคตรเร็ว นี่ขนาดไม่ค่อยได้ขับ
อืม
ยังขับเร็วๆ เดี๋ยวเอาไว้ไปถึงในตัวเมืองแล้วเดี๋ยว มาดูกันดีกว่าว่า เราจะไปที่ไหนกันบ้างเนาะ
ตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอนตอนยอนตอนยอน
สาวสาวให้คนจนจน บ่มีรถยนต์ขี่ควายน้องเห็นใจอาย
ไปขายควายเฮียก่อน
เนาะขายแล้วเนาะ
ตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอนตอนยอนตอนยอน
ขายควายได้เงินสามพัน แจ่มจันทร์ให้เหลือแต่งัวไถนาสองตัว
ไปขายงัวเฮียก่อน
เอาขายเสียงเสียง
ตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอนตอนยอนตอนยอน
สวัสดีครับ
สวัสดีกี่รอบแล้วคะ
สวัสดีหลายรอบแล้วครับ วันนี้เราอยู่ที่
สถานีต่อไปที่เราอยู่คือวัดห้วยปลากั้ง ตอนแรกเรียกห้วยจับกัง
ก็เนี่ยข้อมูลไม่แน่นก็อย่างเงี้ย
<laughs> มีเด็ก
เป็นการมาครั้งแรกของทั้งเราทั้งสองคนเนี่ยผมก็ไม่เคยมา เพราะว่า
ขนาดบ้านอยู่ในเชียงรายยังไม่เคยมา
เพราะไม่รู้จัก
น่าเกลียดมาก
บ้านอยู่เชียงบ้านอยู่กรุงเทพไม่ได้อยู่เชียงรายปะ
ไม่เถียงแล้วพอ ก็
เดี๋ยวให้ดูให้ดูอย่างหนึ่งให้ดูตึ๊ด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 เห็นปะ อ๋อที่ องค์ใหญ่มาก
ข้างหลังข้างหลังเจ้าแม่กวนอิมนะ ประทับองค์ใหญ่มาก
เออเห็นปะเห็น
รอบนี้ก็สวยแตกต่างจากวัด วัดอะไรวะ วัดร่องขุ่นใช่ที่ไปมาเมื่อกี้
คนละเรื่องเลย
ก็สวยแตกต่างกันอีกแบบนึง เออ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นวัดแนวอะไรเหมือนแนวสไตล์เจ้าแม่กวนอิมเลย
จริงๆ จริงๆที่นี่ที่นี่เหมือนเหมือนเขานับถือเจ้าแม่กวนอิมมีแต่เจ้าแม่กวนอิม ซึ่งเราไม่ไหว้เรากินเนื้อ <laughs> เออนั่นสิเราลงไปกันเถอะ
เราตากแดดทำไม อืม ก็เดี๋ยวดูรอบๆสถานที่เนาะ ก็จะแบบ
ให้ดูข้างล่างก่อน
มีองค์ประทับของเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไป
เป็นปูนเหล็กทราย สองร้อยบาทครับแจกลอตเตอรี่หนึ่งใบครับ
ยืนอยู่ตรงนี้สามารถมองเห็นวิวรอบๆเชียงใหม่ได้เยอะเลยนะเอ้ยเชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงราย
อยู่เชียงใหม่
ไปเชียงใหม่แล้ว
ที่เดินทางกันขึ้นมา ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับร่วมกันสร้างพร้อมลงชื่อไว้นะครับ สองร้อยบาทแจกลอตเตอรี่หนึ่งใบนะฮะ
ร้อยบาทแต่ลอตเตอรี่เล่นไหม
ปันเอาไปห้าใบเลย
ให้ดูเจดีย์ด้านนี้
เล่นหวยไหม เจดีย์สร้างได้สวยมาก แต่เราไม่ไปถึงจุด
ให้บุญช่วยให้ได้ร่ำรวยเงิน อันนี้ดึงแจกครับ ถ้าเรียกได้นี่เป็นการขายพอขายเซฟตี้คอครับสองร้อย
ให้ดูนะครับข้างบนเจดีย์
นะครับ
สวยมาก
อันนี้เป็นกระดึงแจกแกครับจะถูกไผ่มันมันผมกับพันชื่อกับพัน
วันนี้ไม่มีอะไรฮะเรามาเหมือนเช็คอิน แล้วก็
มา
ไอ้เลขที่เขาชอบชอบ
เดินกลับ
เหมือนมา
จริง
แปดแปดศูนย์ศูนย์แปด
ให้เห็นว่าหน้าตา
ๆจริง เพราะว่าไม่เคยมาแล้วก็รู้สึกว่า
แปดเดี๋ยวไปชอบซื้อที่กาถึงร้อยสิบบาท
ใช
มันไม่มี
นะครับ
่เลย
อะไร อีกอย่างเราไหว้ไม่ได้
อันนี้ทำบุญนะครับสองร้อยอันนี้เป็นแจกคือบัไดมาได้ขายลอตเตอรี่
เดี๋ยวถ้าไหว้แล้วต้องกินเนื้อ เอ้ย ห้ามกินเนื้อ
อันนี้เขาแจกโชคแจกโชคนะครับเออ
หรือเปล่าวะไม่รู้ <laughs> ไปกันต่อที่ ไร่แม่ฟ้าหลวงแล้วกันเดี๋ยวไปไร่แม่ฟ้าหลวง
เดี๋ยว แบ่งปันมาผมไปใช้หน่อยแล้วก็
จับจี พี เอส ด้วยนะ เดี๋ยวหลงทางอีก
หอยพอนะครับประเดี๋ยวเนี่ยจะไปซื้อแบบที่แล้ว
เว้ย อ่า ตอนนี้เรามาอยู่อีกที่นึงแล้วครับ ให้ดูด้านหลังแฟบ
ที่ไหนยังไม่บอกเขาเลยอยู่ที่นี่
ก็บอกไปแล้วตั้งแต่อันที่แล้วไง
บอกตอนไหนวะ
ไม่ฟังไง
ก็มาถึงแล้วก็บอกให้นิดนึงสิ
เออ ลืมชื่ออะไรวะ
อุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง
ไล่ <laughs> มาแล้วก็ลืม
จบปะ
ลืมมา ที่นี่
ตอนนี้นะเราได้เข้ามาถึงในหอ ในนี้มันจะมีอยู่สองหอคือหอแก้วกับหอคำตอนนี้เราอยู่ที่หอ หออะไรนะหอคำ
อะไร
ใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
<laughs>
ใช่หอคำนะคะ เขาบอกว่าหอคำมาเป็นสถาปัตยกรรมล้านนา ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากวัดปงสนุกอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ชื่อวัดโป่งสนุกเหมือนชื่อวัดที่บ้านเลยอะ
เออใช่เนาะแต่เขาบอกอยู่จังหวัดลำปาง
เออ
เขาบอกว่าอาคารเนี่ยสร้างแบบล้านนาโบราณ หลังคาก็จะเป็นเกล็ดแผ่น
คำขอขมาไม้ในหอคำแม่ฟ้าหลวง
ทำด้วยไม้สัก
ท่านเติบ ท่านเติบกล้าในป่าอันเอมอิ่มด้วยอุอะไรเนี่ยอุทกธาร รุ่งตะวัน ทาบ ทาลำต้น สลางเสา พุ่มเพลาอันร่มเย็นของท่านทำให้หมู่นก เผลอร้องเพลงโดยมิได้ตั้งใจให้อภัยเถิด มิได้ชะลอท่านมาสู่แห่งนี้ด้วย ล้อเลื่อนอันประดับหุ้ม เอ้ย ประดับผู้บุปผา มิได้ห่อหุ้มท่าน ด้วยแพรครับ มิได้ชะลอ
อ๋อ
คันด้วยนะ
มีด้านบนให้ขึ้นไปอีก
ใช่ใช่ไง
เพิ่งรู้
ท่านจงอยู่เป็นสุขที่นี้ประกาศความงามอัศจรรย์ของสีและเนื้อไม้ จะลงให้ผู้ประจักษ์คุณค่าของป่าอันเนื่องจากท่านขอให้พฤกษาแผ่ผงาดเป็นอสงไขย โอ้ย ยุเทะ ดู
ขายงัวได้เจ็ดปันปลายเสียได้บ่ได้ไถนาน้องคงบอกว่า
ไปขายนาเฮียก่อน
เอาขายขายหมดหมดเสี่ยงเสี่ยงเหีย
ปอนยอนปะปอนย อนตะตอนยอนตอนยอนตอนยอน
ขายนาสำเร็จเสร็จดี บ่มีแล้วเหลือแต่ตัวเขารู้กันทั่ว
ไปขายตัวเฮียก่อนตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอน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 ตะ
เฮ้ย หานี่บ่เฮ้
ตอนยอนตะตอนยอนตอนยอนตอนยอน
ย